พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้เรามาดูดวงราศีเมษนะคะ ในเดือนสิงหาคม หกแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วเป็นไปได้ดีเลยนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการต้องจัดการงานนะคะ มีโครงการใหม่ๆที่ได้รับมอบหมาย ก็เรียกว่าทำแล้วเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ ท่านที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้จะมีโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ ดูแล้วก็เป็นงานที่เราสนใจแล้วก็ถนัดเหมือนกันนะคะ ก็ดี ต่อมาดูเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีเมษ การเงินเดือนนี้รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทำให้ เอ่อเดือนนี้รู้สึกว่ามันตึงมันติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าการเงินเดือนนี้จะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้เยอะๆนะคะ เรื่องความรัก เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ ดูแล้วจะมีปัญหาความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนกันนะคะ จะมีเรื่องของคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยน่ารักกันนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีประมาณนั้นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ ระมัดระวังนะคะ ถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์